พอพี่ยอดไม่ออกมา เราเลยต้องไปหาเบาะแสสิริพร
เป็นไปได้ไหมครับ ว่าพี่ยอด จะเป็นแฟนกับคนที่ชื่อสิริพร
ตอนนี้ก็มีแต่พี่ยอดเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าสิริพรคือใคร พี่ยอด พี่ยอด
พี่ยอดครับ
พี่ยอดออกมาคุยกับพวกเราเถอะนะพี่
พี่ยอด พี่ยอดครับ พวกเรามาช่วยนะพี่ทำไมถึงเกเรแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ผม นั่น หนีไป หนีไปแล้ว
ทิพย์
คือผมอยากรู้จริงๆนะพี่ ว่าพี่ทิพย์เขาเห็นผีได้ยังไง คือผมอยากเห็นผีจริงๆอ่ะ พวกพี่ช่วยผมหน่อยเถอะ
คนที่เห็นผีได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะเว้ย
ทิพย์ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เฮ้ย นั่นไงกูว่าโดนแล้วไอ้ทูบอกไป
ปล่อยคุณทิพย์นะครับ โอ้ย ท่านรู้เหรอ
ลอยได้ของจริงว่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่เวลาต้องมาดีใจนี่ว่ะ
รีบหาทางช่วยคุณทิพย์นะครับ
ใจช่วยกันครับบอส พวกเราไม่เห็นผีสักตนนึงอ่ะ เฮ้ยเห็นไหมทุก
ไม่แต่บอกมานะอีพี่ยอดมันอยู่ตรงไหนอะแม่จะตบ
เดี๋ยว พี่ยอดเขาช่วยเราอยู่ครับแต่ผีอีกตัวบีบคอคุณทิพย์อะ
ปล่อยเขาแล้วไปกับผม เขามาช่วยเราปล่อย
ทิพย์ เฮ้ย คุณทิพย์ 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 คุณทิพย์เป็นไรไหมคุณทิพย์ คุณทิพย์ไหวไหม คุณทิพย์อย่าเพิ่งตายนะคุณทิพย์คุณทิพย์หายใจก่อนอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคุณทิพย์ คุณทิพย์
นี่เราตายไปแล้วเหรอ
คุณทิพย์